ก้าวต่อไป คือการหันกลับเข้าสู่ภายใน สิ่งนี้ต้องอาศัยพลังที่จะถอยกลับ เหมือนกับเต่าที่หดกลับเข้าไปในกระดองของมัน นี่ไม่ได้เป็นเรื่องของความขลาดกลัว แต่เป็นก้าวที่ต้องกล้าหาญที่เราจะทอดถอนตนเองออกจากสิ่งต่างๆภายนอก เป็นเวลาที่เราต้องหันเหจิตใจของเรากลับเข้าสู่ภายใน แน่นอนนี่ไม่ได้แปลว่าเราจะปิดหูปิดตาไม่รับรู้สิ่งใด แต่เป็นเวลาที่สำคัญ ที่เราจะหันกลับมาจดจ่ออยู่กับสำนึกที่แท้จริงภายใน อยู่กับตัวตนดั้งเดิม อันเป็นแหล่งของพลังแห่งความสงบที่ดำรงอยู่ภายใน จิตใจที่สงบ หมายถึงจิตใจที่นิ่งเงียบ ราบเรียบ เหมือนกับน้ำนิ่ง ใสกระจ่าง เหมือนกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน เป็นสภาพของจิตใจที่ไม่มีความคิดที่ไร้ประโยชน์ ความคิดที่ไร้สาระใดๆ จิตใจไม่ได้อยู่ในสภาพของความซัดส่ายหรือการเร่ร่อน แต่เป็นสภาพที่จิตใจนั้นเพ่งรวม อยู่กับสภาพดั้งเดิมที่แท้จริง อยู่กับความบริสุทธิ์ภายใน นี่คือสภาพที่ทรงพลังของจิตใจ